ขอบคุณครับนมัสการพระคุณเจ้าท่านกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติครับกลุ่มสีฟ้าหนึ่งครับเราพูดเรื่องใหญ่มากเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่บอกว่าเรื่องใกล้ตัวที่เรามีประสบการณ์กันอยู่ก็คือเรื่องของสถาบันการเมืองนักการเมืองและก็การเลือกตั้งครับวิทยากรในกลุ่มก็คือพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชครับเราได้พูดคุยกันสามชั่วโมงเต็มๆครับสิ่งที่เราพอใจกันนั้นเนี่ยประเด็นแรกเลยนะครับเขาบอกว่าพอใจที่ได้เห็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับคนนั่นหมายความว่ากำลังพัฒนาจากราษฎรซึ่งเป็นคนที่เป็นภาระให้กับคนอื่นมาเป็นพลมาเป็นพลเมืองซึ่งเป็นพลังของบ้านของเมืองไม่ใช่เป็นประชาชนเฉยๆประชาชนคือไทยเฉยอยู่เฉยๆมองแต่ประโยชน์ส่วนตัวครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยปัญหาที่ถ้าเราจะแก้แก้ที่คนก่อนครับทำคนให้เป็นพลเมืองก่อนเป็นกำลังของบ้านของเมืองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นด้วยพอใจก็คือเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้เรื่องการมีส่วนร่วมขีดเส้นใต้บอกว่าอย่างแท้จริงครับไม่ใช่มีส่วนร่วมเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแต่บอกว่าเห็นครับว่าฉบับนี้เนี่ยจะเป็นส่วนร่วมอย่างแท้จริงเพราะมีการสร้างความเข้มแข็งให้กับคนนอกจากนั้นยังพูดถึงเรื่องการเพิ่มอำนาจในการให้การติดตามตรวจสอบต่างๆสิ่งเหล่านี้คือความพึงพอใจที่ในกลุ่มได้บอกไว้และโดยเฉพาะเรื่องนี้ครับเขาบอกว่ามีกลไกชัดเจนตั้งแต่ระดับพื้นที่ให้เกิดเป็นสมัชชาพลเมืองมารวมตัวกันแสดงความคิดเห็นแก้ปัญหาของชุมชนและก็สูงขึ้นมาคือเรื่องของสภาตรวจสอบภาคพลเมืองที่อยู่ในระดับพื้นที่ของตัวเองแต่ระดับบนคืออะไรครับเรื่องของสมัชชาคุณภาพแห่งชาติเขาบอกว่าดีมากเลยอยากเห็นสิ่งเหล่านี้มานานแล้วนะครับนี่คือส่วนแรกในเรื่องของคนส่วนที่สองที่เราเกิดความพึงพอใจกันก็คือเรื่องของระบบเลือกตั้งเรื่องการเมืองภาพใหญ่ๆเลยในกลุ่มเนี่ยได้มีการพูดคุยดูเหมือนตอนแรกเนี่ยระบบการเลือกตั้งสสแบบสัดส่วนผสมดูเหมือนจะเข้าใจยากครับแต่ปรากฏว่าท่านพลเอกเลิศรัตน์เนี่ยท่านได้พูดได้คุยกันทำความเข้าใจกันในกลุ่มในกลุ่มเห็นพ้องต้องกันว่าชอบชอบชอบเออดีดีดีทำไมอ่ะลองมาดูครับเขาบอกว่าที่ชอบเพราะสามารถให้ประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงให้ประชาชนสามารถระบุสสบัญชีรายชื่อเนี่ยเช่นสมัยก่อนเนี่ยพรรคเป็นคนกำหนดใช่ไหมหนึ่งถึงสิบอะไรก็แล้วแต่แต่นี้เราสามารถเลือกได้เนาะเราจะเอาใครขึ้นมาก่อนก็ได้ดูเหมือนจะเข้าใจยากแต่ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยกลับไปอ่านดูไปพูดคุยนะแล้วก็เราจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้น ระบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการแพ้ชนะเล็กน้อยใช่ไหมบางทีต่างกันนิดนิดหน่อยหน่อยก็มีแพ้มีชนะกันแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าจะได้ป้องกันในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงพรรคเล็กก็จะได้สามารถที่จะเข้ามามีที่นั่งอยู่ได้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องของแบบสัดส่วนผสมลองไปเปิดอ่านดูรายละเอียดผมคงพูดไม่ได้ทั้งหมดแต่ในกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นด้วยแล้วก็พอใจอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของสวใช่ไหมที่มาของสวเนี่ยคืออธิบายบอกว่ามีทั้งเลือกตั้งมีทั้งเลือกกันเองมีทั้งสรรหาด้วยเออชอบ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 แบบไหนนะผมอธิบายไม่ได้ต้องไปคุยแล้วก็ไปอ่านต่อถ้าสนใจเดี๋ยวเราได้เปิดดูกันนะครับเช่นมีการเลือกตั้งสวเจ็ดสิบเจ็ดคนใช่ไหมในในแต่ละจังหวัดก็สามารถที่จะยึดโยงกับประชาชนได้แล้วก็เลือกตั้งกันเองตามกลุ่มวิชาชีพแล้วก็มีการสรรหาด้วยสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าก็จะได้ช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตนี่คือความพึงพอใจในเรื่องใหญ่ๆส่วนที่อยากให้ปรับปรุงมีไหมมีแล้วก็เพิ่มเติมด้วยรวมในสองข้อนี้เลยครับที่อยากให้ปรับปรุงจริงๆก็บอกว่ากำหนดไว้อยู่แล้วแหละจะปรับปรุงเนี่ยบอกว่าถ้าจะเพิ่มเรื่องความเป็นพลเมืองต้องให้การศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองในทุกระดับแล้วก็เป็นไปได้ไหมจับนักการเมืองเข้าสู่โรงเรียนการเมืองเลยเออแล้วก็คุยกันเยอะเนาะเอาไปบวชเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเออจะกี่เดือนสามเดือนเจ็ดเดือนกี่ปีก็แล้วแต่ครับทั้งก่อนและระหว่างและหลังด้วยคุยกันเยอะเลยครับไม่ใช่ภาคประชาชนอย่างเดียวแต่ต้องนักการเมืองด้วย นอกจากนั้นก็บอกว่าจริงๆเป็นห่วงนะกฎหมายกำหนดไว้ว่าสัดส่วนของวิชาชีพต่างๆเนี่ยแต่ทำให้ชัดเจนได้ไหมว่าเราจะตรวจสอบกลุ่มต่างๆเนี่ยว่าเป็นกลุ่มจริงไหมชาวนาจริงไหมกลุ่มแรงงานจริงไหมไม่ใช่แปลงร่างมาอยากจะเข้ามาเป็นสัดส่วนตรงนี้ก็บอกว่าอยากให้ทำงานต่อในส่วนนี้ครับแล้วก็ถ้าสามารถเปิดเผยบัญชีรายทรัพย์สินนะก่อนตั้งแต่สมัครเนี่ยสมัครปุ๊บบอกมาเลยมีเงินกี่บาทกี่ล้านใช่ไหมเออนี่เขาเสนอกันนะก็ในกลุ่มของสีฟ้าครับและกำหนดบอกว่ากำหนดผู้สูงอายุเลยได้ไหมคนคนที่จะมาเป็นนักการเมืองเนี่ยเอากำหนดขั้นสูงสุดไม่ใช่ขั้นต่ำสุดยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบเอาเจ็ดสิบเลยเนี่ยเออเราก็คุยกันในในกลุ่มเข้าใจแล้วบอกว่าเออมันกำหนดอย่างนั้นอาจจะไม่ได้แต่ตัวเราเองเนี่ยเราเป็นคนเลือกเนี่ยเราเลือกได้ใช่ไหมเราจะเอาคนที่อายุขนาดไหนครับก็คุยกันเรียบร้อยแล้วปรับปรุงการนับคะแนนไปนับที่เขตได้ไหมใช่ไหมจะได้ป้องกันในเรื่องของเอ่อการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงต่างๆก็เสนอว่าสักยี่สิบหน่วยอะไรก็แล้วแต่กำหนดวาระของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่เกินสองสมัยใช่ไหมคุยกันแล้วนี่ก็คุยกันเสนอไปแล้วก็ข้อสุดท้ายก็บอกว่าต้องมีกฎหมายนะหรือมีวิธีการในการควบคุมเอาผิดผู้มีอิทธิพลทางการเมืองนั่นนะครับบางที มาติดต่อควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าเป็นปัญหาอยู่นะครับ กลุ่มในทุนทั้งในและนอกด้วย กลุ่มสีฟ้าเราก็คุยกันรวมๆนะครับ ผมคิดว่ามีประเด็นอีกหลายประเด็น ซึ่งอาจจะซ้ำกันในกลุ่มอื่นๆ แต่ถ้าซ้ำเราก็เป็นเครื่องยืนยันว่านี่ไงคือความพอใจของเราเห็นไหมเราพูดเรื่องพลเมืองมาเราพูดเรื่องอะไรต่างๆมา จะได้เป็นสิ่งที่ยืนยันให้กับกรรมาธิการยกร่างว่าเออที่เขายกมาเนี่ยใช่เนาะพี่น้องเราก็เห็นด้วยในสิ่งเหล่านี้ครับ ทั้งหมดนี้คือกลุ่มสีฟ้าหนึ่งขอบพระคุณครับ
สำหรับกลุ่มสองก็มีประเด็น ก็คล้ายๆกันนะครับพึงพอใจประเด็นอะไรบ้างนะครับ บทลงโทษต่างๆนี่มันอยู่ใน มีความเสมอภาคและอยู่ในมาตรฐานเดียวกันอันนี้มีความพึงพอใจ และรัฐธรรมนูญนี้ สามารถที่จะป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้ มากพอสมควร แล้วก็พึงพอใจในเรื่องของการลงโทษนักการเมืองและผู้ที่ซื้อเสียง นะครับ พอใจในการเลือกตั้ง แบ่งเขตเลือกตั้งของสสนะครับ พอใจในการลดบทบาทของพรรคการเมืองแล้วก็ โดยเฉพาะการควบคุมนักการเมืองในพรรคนะนักการเมืองจะมีอิสระมากขึ้น ที่พอใจมากก็คือหลังการเลือกตั้งนั้นยังยังมีระบบการเมืองภาคพลเมืองที่จะต้องดำเนินการหรือมีการตรวจสอบ พอใจในการเลือกตั้งสว นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่มาจากหลากหลายนะครับมีตั้งสองสามแบบนะครับสามกลุ่ม พอใจในเรื่องการเมืองไม่เข้าไปแทรกแซงข้าราชการประจำนะครับ พอใจในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำในการสร้างการเมืองภาคพลเมืองให้เข้มแข็งมากขึ้น พอใจใน กรณีพรรคการเมืองขนาดเล็กหรือกลุ่มการเมืองได้มีโอกาสเข้าสู่การเมืองได้มากขึ้นนะครับ มีความพึงพอใจในรูปแบบของการเลือกตั้ง ทั้งระดับกลางและระดับท้องถิ่น มีความพอใจในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน ในทางการเมืองนะครับ พอใจในเรื่องของการแปรยติเรื่องงบประมาณที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ พอใจในเรื่องของการให้ กระทรวงมหาดไทยเข้ามามีบทบาทในการจัดการเลือกตั้งนะครับ นอกจากนี้ก็พอใจในเรื่องของการเลือกตั้งแบบสส โดยเฉพาะปาร์ตี้ลิสต์นะครับมีการให้ประชาชนเข้าไปมีในการ มีส่วนในการจัดลำดับ พอใจในเรื่องของเปิดช่องให้นายกคนนอกได้มีโอกาสเข้าไปเพื่อจะแก้ปัญหาวิกฤตทางการเมือง นะครับ แล้วที่พอใจอันนึงก็คือเป็นรัฐธรรมนูญที่กินได้ นะครับประชาชน นอกจากนี้ก็พอใจในเรื่องของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น พอใจในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับพลเมือง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความพึงพอใจนะครับ ในประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของ จะปรับปรุงในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ปรับปรุงในเรื่องของบทบาทของกกต.ให้กกต.ที่จะไปสร้าง สำนึกพลเมือง กจต.หรือคณะกรรมการจัดการเลือกตั้ง จะต้องมีการมีความเป็นกลางนะครับ อันนี้มันยังไม่เกิดมีมีผู้เสนอ ให้สภาองค์กรชุมชนในหมู่บ้านเข้ามามีบทบาท ในการจัดการเลือกตั้งด้วยนะครับ ให้เพิ่มจำนวนสสเขตเลือกตั้งให้มากขึ้น เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดประชาชนนะฮะ จัดระบบการเลือกตั้งท้องถิ่นให้ชัดเจน ปรับปรุงในเรื่องของสถาบันการเมืองนะครับ จะต้องมีการเข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบนักการเมือง ให้นักการเมืองทุกระดับนะครับ มีการเว้นวรรคคือมีวาระการดำรงตำแหน่ง การ มีการผลัดเปลี่ยนประชาชนให้เป็นให้ประชาชนเข้ามีบทบาทในการจัดการเลือกตั้ง นะครับ ต้องปรับปรุงในเรื่องของการเมืองนั้นไม่ใช่ธุรกิจการเมืองหรือธุรกิจการเลือกตั้ง นะครับ ลดบทบาทของตระกูลทางการเมืองเพื่อไม่ให้ครอบงำพรรคการเมือง นะฮะพ่อลูกหลานอะไรเนี่ยนะครับ การตรวจสอบ ให้มีการตรวจสอบและลงโทษ ตัวกกต.ด้วยนะครับ ปรับปรุงในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องรัฐธรรมนูญ และการเมืองแก่ประชาชน โดยเฉพาะแกนนำ ระดับอำเภอระดับตำบลและท้องถิ่นเพื่อขยายผลสู่ประชาชน ไม่ให้ผู้นำท้องถิ่นเป็นหัวคะแนน แล้วให้มีบทลงโทษด้วย เพิ่มการตรวจสอบและการลงโทษนักการเมือง โดยไม่ให้มีอายุความนะครับที่กระทำความผิด ปรับปรุงในเรื่องของ แผนพัฒนาทุกระดับ ระดับชาติระดับจังหวัด แล้วก็ระดับชุมชนนะครับ ให้มีการบูรณาการ นะฮะ ให้มีการกระจายอำนาจและกระจายงบประมาณ สู่ท้องถิ่นไปพร้อมกัน โอเคนะครับ บูรณาการแผนทุกระดับให้สอดคล้องกัน เลิกนโยบายประชานิยม โดยเฉพาะนโยบายที่ผลักภาระความรับผิดชอบให้แก่ภาคประชาชนหรือผู้ประกอบการ เช่นยกตัวอย่างค่าแรงงาน สามร้อย บาททั่วประเทศนะครับ ผู้ประกอบการที่อยู่ในท้องถิ่นห่างไกล ได้รับผลกระทบนะครับ ปรับราคาน้ำมันและบริการสาธารณะ ให้เท่ากันทั้งประเทศ ให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วม ในการ ให้บริการสาธารณะเช่นการการสัมปทานต่างๆให้ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม นอกจากนี้ก็ให้นำผลการวิจัย ที่นักวิชาการและนักวิจัยได้วิจัยปัญหาต่างๆมาเผยแพร่ให้ประชาชนรับทราบ นะครับ และในหัวข้อที่สามนะครับเป็นเรื่องของ จะเพิ่มเติมในเรื่องใดบ้างนะครับ มีผู้เสนอว่าให้ศาลจังหวัด มาตัดสินคดีเลือกตั้งแทนที่จะส่งไปส่วนกลางซึ่งมันล่าช้า ตรวจสอบที่มาทางการเงินของนักการเมือง เขาบอกว่านักการเมืองบางคนนี่เป็นคนธรรมดาเวลาเลือกตั้งมีเงิน ยี่สิบสามสิบ ล้านให้ตรวจสอบที่มาของการเงิน ตัดสิทธินักการเมืองทุจริตตลอดชีพนะฮะอันนี้ ให้นักการเมืองทุกระดับมีวาระการดำรงตำแหน่งที่ชัดเจน เผยแพร่ความรู้ได้พูดแล้วนะฮะในเรื่องของสิทธิหน้าที่พลเมืองของประชาชน เพิ่มจำนวนสสเขต เขตตะกี้บอกแล้วนะครับ ลดปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็เพิ่มจำนวนสสเขตเลือกตั้ง เพิ่มกลไกการตรวจสอบในการซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีบทลงโทษนักการเมืองอันนี้พูดแล้วนะครับ ตัดสิทธิประชาชนที่ ขายเสียง ไม่ให้ได้รับสวัสดิการจากรัฐ อันนี้ลงโทษประชาชนด้วยนะครับ มีรางวัลนำจับผู้แจ้งเบาะแสการทุจริตของนักการเมืองเมื่อคดีถึงที่สุด เพิ่มโทษผู้ขายเสียง อ๋ออันนี้อันเดียวกันนะครับให้รัฐบาล บริหารประเทศไปสองปีก่อนแล้วก็ถึงจะปรับครม.ได้เพื่อให้นโยบายมันต่อเนื่อง เสนอให้กำหนด สัดส่วนของ บทสตรีในทางการเมืองให้ชัดเจนเมื่อกี้ก็คล้ายๆกับกลุ่มก่อนนี้นะครับที่มาของสว ให้มีการเลือกตั้ง ตั้งแต่ระดับท้องถิ่นขึ้นไปนะครับผู้แทนตำบลผู้แทนอำเภอแล้วก็ไปถึงระดับจังหวัด คณะรัฐบาลหรือครม.เมื่อยุบสภาแล้วครม.หมดวาระไปด้วยให้ปลัดมหาดไทยเป็นผู้รักษาการนายกรัฐมนตรี เพราะว่าปลัดมหาดไทยนี่สามารถที่จะดูแลผู้ว่าทั่วประเทศนะครับ การเลือกสส กาสามครั้งนั้นอาจจะมีบัตรเสียงบัตรเสียมาก นะครับ แล้วก็อาจจะมีการซื้อเสียงในระบบปาร์ตี้ลิสต์นะครับ ให้มีบทลงโทษผู้นำม็อบ นะฮะม็อบทางการเมืองนะครับที่ที่นำคนไป เป็นเครื่องมือทางการเมือง ให้ความรู้ประชาชนในเรื่องของระบบการเลือกตั้งใหม่เพื่อป้องกันบัตรเสียอันนี้ก็มีผู้เสนอนะครับ ถ้าเป็นก็เสนอว่าถ้าเป็นม็อบเกี่ยวกับความเดือดร้อนเช่นม็อบหอมหัวใหญ่ม็อบลำไยม็อบสวนยาง อันนี้ต้องแยกต่างหากไม่เกี่ยวกับม็อบทางการเมืองนะครับผู้นำอยากให้ประชาชนเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกำนัน โดยตรงนะครับและกำหนดวาระที่ชัดเจนเพราะปัจจุบันนี้ เลือกผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านไปเลือกกำนันอยากให้เลือกกำนันโดยตรงด้วยมีวาระด้วย จัดระบบดุลอำนาจท้องถิ่น ให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเข้าไป อยู่ในระบบของการเมืองระดับท้องถิ่นด้วยคล้ายๆเป็นตัวแทนของประชาชนในอบต.หรือเทศบาลอันนี้ก็เป็นข้อเสนอของ กลุ่มสีฟ้ากลุ่มที่สองครับไม่ทราบมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสมาชิก
สีฟ้ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีขอบคุณสีฟ้าทั้งสองกลุ่ม